สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ ว่าน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักกี่ขีด เก่งมากค่ะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก 10 ขีด แล้วน้ำหนัก 1 ขีด เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำหนัก 1 ขีด เท่ากับน้ำหนัก 100 กรัม แล้วน้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูไปตลาดมาด้วยค่ะ ครูซื้อของมามากมายเลย แต่ครูเลือก4อย่างนี้เพื่อมาชั่งแล้วให้นักเรียนตอบว่า แต่ละอย่างมีน้ำหนักเท่าไหร่ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีไก่ มีกุ้ง มีพริก และมีเกลือค่ะ เรามาลองชั่งพริกกันก่อนนะคะ ว่าพริกมีน้ำหนักเท่าไหร่ มาลองชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข0ไป3ช่อง พริกหนัก3ขีดนั่นเองค่ะ พริกหนัก3ขีด แล้วพริกหนักกี่กรัมคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พริกหนัก300กรัมนั่นเอง เพราะ1ขีดเท่ากับ100กรัม 3ขีดจึงเท่ากับ300กรัม ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาลองชั่งสิ่งต่อไปกันนะคะ ชั่งอะไรดีเอ่ย ชั่งอะไรนะคะ ชั่งกุ้งเหรอคะ ได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่ากุ้งจะหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข2แต่ไม่ถึงตัวเลข3เรามาดูกันค่ะ ว่าเข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข2ไปกี่ขีด 1ขีด 2ขีด 3ขีด 4ขีด แสดงว่า กุ้งหนัก2กิโลกรัม4ขีด แล้ว2กิโลกรัม4ขีดนี้ หนักเท่ากับกี่ขีดคะ ใครทราบบ้างเอ่ย นักเรียนทราบแล้วว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ 2 กิโลกรัมเท่ากับ 20 ขีด ดังนั้น 2 กิโลกรัม 4 ขีด จึงเท่ากับ 20 ขีด บวกกับ 4 ขีด ได้เท่ากับ 24 ขีดนั่นเองค่ะ กุ้งหนัก 24 ขีดค่ะ ต่อไป ครูจะชั่งอะไรดีนะ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ อะไรนะคะ อ๋อ ชั่งเกลือเหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งเกลือกันนะคะ เกลือถุงนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ อยากทราบไหมคะ เราไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข0ไป 1 2 3 4 5 5 ขีด แสดงว่าเกลือถุงนี้หนัก 5 ขีดนั่นเอง แล้วเกลือถุงนี้นักเรียนทราบไหมคะ ว่าหนักกี่กรัม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ หนัก 500 กรัมนั่นเอง 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 5 ขีดจึงเท่ากับ 500 กรัมค่ะ แต่ในเกลือถุงนี้มีบอกน้ำหนักสุทธิอยู่ด้วยนะคะ น้ำหนักสุทธิ 500 กรัม เหมือนที่เราคิดไว้เลยค่ะ เก่งมากๆเลย หลังจากดูเกลือแล้วชั่งเกลือแล้ว เราจะชั่งอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะมาดูน้ำหนักของไก่ ซึ่งไก่ตัวนี้ไม่ต้องชั่งเลยค่ะ เพราะมีน้ำหนักระบุไว้ค่ะ น้ำหนักระบุว่า 2.100 กิโลกรัม ซึ่งหมายถึง 2 กิโลกรัม 100 กรัมค่ะ แต่ มีใครทราบไหมคะว่า 2 กิโลกรัม 100 กรัม เท่ากับกี่ขีด มีใครทราบไหมเอ่ย เราทราบอยู่แล้วว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัม เท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 20 ขีด แล้ว 100 กรัมนะคะ เท่ากับกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 1 ขีด 20 ขีด บวกกับ 1 ขีด เท่ากับ 21 ขีด ดังนั้นไก่ตัวนี้หนัก 21 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนบอกน้ำหนักได้เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนลองดูโจทย์ที่หน้าจอนะคะ ว่าโจทย์นี้จะทำให้นักเรียนตอบคำถามได้ถูกทั้งหมดหรือไม่ ไปลองดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 โจทย์ก็คือ หอมหัวใหญ่หนัก 1,000 กรัม เท่ากับหอมหัวใหญ่หนักกี่ขีดคะ แต่ก่อนจะตอบครูมีคำใบ้ให้นักเรียนด้วยนะคะ คำใบ้ก็คือ 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 200 กรัม เท่ากับกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ 200 กรัม เท่ากับ 2 ขีด นักเรียนคิดต่อเลยนะคะ ว่า 1,000 กรัม เท่ากับกี่ขีด ไปคิดต่อกันเลยค่ะ 300 กรัม เท่ากับ 3 ขีด 400 กรัม เท่ากับ 4 ขีด 500 กรัม เท่ากับ 5 ขีด 600 กรัม เท่ากับ 6 ขีด 700 กรัม เท่ากับ 7 ขีด 800 กรัม เท่ากับ 8 ขีด 900 กรัม เท่ากับ 9 ขีด 1,000 กรัม จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 10 ขีดนั่นเอง 1,000 กรัม เท่ากับ 10 ขีด ดังนั้นหอมหัวใหญ่หนัก 10 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันต่อเลยนะคะ โจทย์ข้อ 2 ก็คือ กระเทียมหนัก 24 ขีด กระเทียมหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ แต่ก่อนจะตอบครูมีคำใบ้ให้นักเรียนด้วยนะคะ คำใบ้ก็คือ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม แล้ว 20 ขีดหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ 20 ขีดหนัก 2 กิโลกรัมนั่นเอง กระเทียม 24 ขีดก็คือ 20 ขีดกับ 4 ขีด หรือ 2 กิโลกรัม 4 ขีด ดังนั้นกระเทียมหนัก 2 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อ 3 กันต่อเลยค่ะ โจทย์ข้อ 3 ก็คือ กุ้งหนัก 5 กิโลกรัม 500 กรัม เท่ากับกุ้งหนักกี่ขีดคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ ก่อนที่จะตอบครูก็มีคำใบ้เช่นเคยค่ะ คำใบ้ก็คือ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด แล้ว 5 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 5 กิโลกรัมเท่ากับ 50 ขีดนั่นเอง แล้วนักเรียนจะทราบได้อย่างไรคะว่า 500 กรัมเท่ากับกี่ขีด จากที่นักเรียนได้เรียนมา นักเรียนทราบแล้วว่า 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด ดังนั้น 500 กรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 500 กรัมเท่ากับ 5 ขีด กุ้งหนัก 5 กิโลกรัม 500 กรัมก็คือ 50 ขีดกับ 5 ขีด ดังนั้นกุ้งหนัก 55 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด กิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ